เบิ่งครับผม แม่แม่บ้านพ้อเห็ดเผาะหมู่ใหญ่ครับ เพิ่นเอิ้นมาว่าซั่น เบิ่งเบิ่ง บื้ย จวดนะครับพี่น้องเบิ่ง โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆ พวน คุณก็แม่นบ่ แม่นบ่
แม่นแม่น
เต็มกำแล้วครับพี่น้อง เบิ่งไง บื้ย หมานแล้วครับพี่น้องหมานแล้ว มาครับมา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 เก็บนำกัน เอ้ยสุดยอด ใช่ครับเบื้องหน้าคนเก็บกันนะ <laughs> หมานครับหมานแม่บ้าน นี่ เอาแต่ชิมานะครับนี่ พอหมูแรก มามาครับผม เก็บเห็ดเผาะนำกันครับ